สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับวชิรเมธ ธนสิริพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ eFin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อราคาน้ำมันทองคำลดลงถือเป็นสัญญาณดีหรือแย่กับการลงทุนช่วงนี้นะครับเพราะว่า เมื่อคืนจริงๆน้ำมันก็ลงนะลงเยอะเลยทีเดียวนะเป็น 10% นะครับซึ่งก็ถือว่าลงสูงสุดเลยแหละแล้วก็ ทองคำก็ลงตามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราถือโอกาสมาอัปเดตภาพรวมดีกว่าแต่ว่าผมเกริ่นอย่างนี้นิดนึงก่อนนะให้เราเข้าใจสถานการณ์ก่อน ก็คือว่า โลกเราส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจในโลกเราส่วนใหญ่อยู่ในประเทศที่อยู่มานานแล้วส่วนใหญ่จะอยู่ใน ภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวแล้วจนกระทั่งจะเข้าสู่สภาวะถดถอยซึ่งข่าวที่เราเห็นน่ะเขาก็ว่าราคาน้ำมันลดลงเพราะเชื่อว่าเศรษฐกิจจะเข้าสู่ช่วงถดถอยและ ทำให้ความต้องการบริโภคมันจะได้น้อยลง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ตามตัวเลขของ GDP หรือเกณฑ์เนี่ยต้องบอกว่า ในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยถือว่าหลายๆประเทศอะเข้าสู่ช่วงสภาวะเศรษฐกิจถดถอยแล้วแต่เนื่องจากโควิดมันเหมือนเป็นเหตุการณ์พิเศษอะซึ่งแบบว่าในรอบหลายสิบปีร้อยปีจะเกิดสักครั้งหนึ่งอะเพราะฉะนั้นไอช่วงเนี้ยถือว่า ยังไม่ควรเอามานับไม่งั้นทุกคนก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเรารอไว้รอช่วงเศรษฐกิจฟื้นตัวดีกว่าว่ะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็เจอโควิดมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วตอนนี้เศรษฐกิจหลายประเทศเนี่ยก็เริ่มไม่ค่อยสนใจโควิดแล้วล่ะแล้วเราก็พยายามจะกลับมาค้าขายทำทุกอย่างให้ปกติเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็คาดหวัง อยู่ด้วยความคาดหวังว่า เศรษฐกิจจะกลับมาเติบโตเหมือนช่วงก่อนที่เกิดโควิดให้ได้ ถ้าเกิดว่าใครทำไม่ได้ก็ถือว่าเขาเข้าสู่เนี่ย ระยะที่3แล้วคือเศรษฐกิจจะชะลอตัวจนกระทั่งสู่ ช่วงสภาวะถดถอย คราวนี้ต่อให้ สินค้าโภคภัณฑ์จะ ปรับตัวแบบไหนเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้ คือผมว่าเศรษฐกิจก็ยังเข้าสู่สภาวะถดถอยอยู่ดีแต่เพียงแค่ว่าจะเป็นแบบ soft landing หรือ hard landing แล้วไอ้การที่สินค้าโภคภัณฑ์มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยมันก็แค่เป็นตัวเร่งให้เร็วขึ้นหรือช้าลงเท่านั้นเอง อันนี้นะ โดยความคิดเห็นส่วนตัวผมเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดว่า คือพอเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวแล้วหมายความว่าเราจะกลับมาฟื้นตัวจากโควิดเนี่ย มันก็ดันมีความโชคร้ายผมพาไปดูอย่างนี้ดีกว่านะแล้วก็ไปอัปเดตราคาสินค้าโภคภัณฑ์กันด้วยเลยทีเดียว เราเริ่มจากนี้ก่อนนะถ้าเรา ดูราคา copper ก่อนเนี่ยเห็นไหม ทองแดงซึ่งใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ยก็ลดลงเนี่ย new low เลยรุนแรงมากอันนี้กราฟรายเดือนนะก็คือลดลงมาแล้ว4เดือน silver ก็ลดลงมาแล้ว4เดือนมาดูทองคำบ้างทองคำก็ลดลงทองคำก็ลดลง4เดือนแต่ว่ากราฟอาจจะทรงคนละแบบคือทองคำเนี่ยตอนขึ้นเขาขึ้นน้อย ตอนลงก็เลยลงอยู่ใน pattern sideway อยู่ แต่อย่าง copper เนี่ยทองแดงเนี่ยเวลาขึ้นเนี่ยเขาขึ้นเร็วกว่าแต่เวลาลงเนี่ยเขาลง new low คือลงเป็นแนวโน้มขาลงเลย silver ก็คล้ายกัน ส่วนน้ำมันเนี่ยปรากฏว่ายังทรงตัวอยู่ระดับสูง เห็นไหมเพิ่งลงเดือนที่2เองแต่ว่าอย่างนี้เราจะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยลงไปต่ำตั้งแต่เดือนเมษาปี 2020 คือลงไปประมาณสัก25เหรียญน่ะ <coughs> ในช่วงนั้นนะครับ ซึ่งช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ supply ตายคือถ้าเราตามข่าวเราจะเห็นว่ามันจะมีบริษัทที่ผลิตน้ำมันหรือมันจะมีประเทศที่ผลิตน้ำมันได้ต้นทุนใครต้นทุนต่ำกว่ากันตอนนั้นก็จะได้ยินข่าวว่า ซาอุเนี่ยสามารถมีต้นทุนอยู่ที่20เหรียญถึง25เหรียญเรียกง่ายว่าถ้าน้ำมันเนี่ยไม่ต่ำกว่า25เหรียญน่ะ ซาอุยังสู้ไหวแต่ประเทศไหนที่เทคโนโลยีหรือว่าความสามารถในการผลิตหรือขุดเจาะน้ำมันสู้ไม่ได้เนี่ยเขาก็จะ เจ๊งอย่างตอนนั้นก็จะมี เวเนซุเอลาที่เจ๊งไปด้วยนึกออกไหมคือไม่ไหวอ่ะ สุดท้ายแล้วต้นทุนสูงกว่าประเทศบริหารไม่ดีก็เจ๊งไป ทำให้ผู้ผลิตน้ำมันลดลงดีกว่านะ แล้วพอเศรษฐกิจอ่ะมันเริ่มฟื้นตัวจากโควิดคนก็กลับมาเดินทางปกติใช่ไหมความต้องการอ่ะ มันก็กลับมาเพิ่มขึ้นจากช่วงโควิดแต่ ไอ้กำลังการผลิตน้ำมันอ่ะมันไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมือนแต่ก่อน supply มันตายไปช่วงนึง เป็นเหตุให้ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังมาซ้ำเติมกับเหตุการณ์ยูเครนกับรัสเซียอีก ก็ทำให้น้ำมันอ่ะมัน peak อันนี้เป็นที่มานะเป็นที่มาให้เราเข้าใจ แล้วก็แก๊สธรรมชาติก็อย่างเงี้ยลงแรงเหมือนกันให้ดูนะอันนี้ก็เราก็ไล่ดูสินค้าโภคภัณฑ์นะก็คือเรียกง่ายว่า ถ้าเป็นโลหะเนี่ยลงมาแล้ว4เดือนถ้าพลังงานเนี่ยเพิ่งลงเดือนแรก ถ้าเป็นอย่างเช่นถั่วเหลืองลงมา2เดือนแต่ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะอาหารนะ ข้าวสาลีก็ลงมา2เดือนแต่ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะให้ดูอย่างนี้นะ คราวนี้กลับมา พอเราเข้าใจแล้วว่าโอเคอย่างที่ผมบอกว่าเท่ากับว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ย ไม่ว่าเขาจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยยังไงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลมากมายนักว่าจะทำให้เศรษฐกิจกลับไปฟื้นกลับไปเป็นช่วงเติบโตเหมือนเดิมแต่มันจะมีหน้าที่ ทำแค่ว่าเศรษฐกิจนั้นมันจะถดถอยเร็วหรือช้าจะเป็น soft หรือ hard landing เพราะว่าพอเศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วปรากฏว่าสินค้าโภคภัณฑ์มาแพงช่วงนี้เราก็จะเห็นว่า เงินเฟ้อมันก็เลยสูงพอเงินเฟ้อสูงเนี่ยเรามาเข้าใจว่าทำไมเศรษฐกิจถึงถดถอยนะ คนเนี่ยเขาก็เอาเงินไปซื้อสินค้าจำเป็นใช่ป่ะเพราะสินค้าโภคภัณฑ์มันคืออาหารมันคือพลังงานที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน และตอนนี้เราก็ขึ้นดอกเบี้ยแล้วบริษัทเนี่ยหรือว่าคนที่เป็นหนี้เนี่ยเขาก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยมากขึ้น ซึ่งดอกเบี้ยเป็นสิ่งจำเป็นซึ่งเขาต้องจ่ายเพราะฉะนั้นเขาจะเหลือเงินน่ะน้อยลงในการไปซื้อสินค้าอย่างอื่น เพราะฉะนั้นหมายความว่าความต้องการสินค้าเนี่ยมันจะลดลงกำลังซื้อมันจะลดลง คือก่อนนั้นเนี่ยพอเกิดโควิดเนี่ย supply มันตายไปแล้วใช่ไหม ลดลงไปแล้วบางส่วนใครยืนระยะไม่ไหวกระแสเงินสดไม่มี supply ตายไปแล้ว แล้ว demand มันก็ลดลงจากโควิดชั่วคราวแล้วตอนนี้ demand มันเพิ่มขึ้นฟับแล้ว แต่เรายังไม่รู้ว่ามัน balance หรือยังระหว่าง demand กับ supply คือเหตุผลที่ มันเกิดเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยเป็นเพราะว่ามันจะเกิด domino effect หมายความว่า พอ supply ตายแล้วใช่ไหมอย่างเช่นเราเห็นข่าวการเลิกจ้างงานบริษัทต่างๆอะไรเงี้ยเลิกจ้างงานคนตกงานใช่ไหมคนตกงานก็ไม่มีเงินไปซื้อของถูกไหม พอไม่มีเงินไปซื้อของอ่ะกำลังซื้อมันก็ลดลง กำลังซื้อลดลงมันก็ไปส่งผลต่อ supply เดิมในตลาดอีก เดี๋ยว supply มันจะค่อยๆตายไปอีกอ่ะมันก็จะกระทบเป็นลูกชิ่งอ่ะ supply ลดลง demand ก็ลดลง demand ลดลง supply ก็ลดลงมันก็ กลับไปกลับมาตรงเนี้ยจนกว่าจะเจอภาวะสมดุล แล้วเศรษฐกิจมันก็จะเข้าสู่โซน4ตรงเนี้ยก็คือจะเริ่มฟื้นตัว ซึ่งตอนเนี้ยเราพยายามจะลาก ให้มัน2แล้วก็3ตอนต้นเนี่ยให้มันยาวที่สุดเลยไม่อยากให้มันดิ่งเหว คือไม่อยากให้มันเป็น hard landing อยากให้มันเป็น soft landing ตอนเนี้ย นะครับ เพราะงั้นให้เราอยู่อย่างนี้คราวนี้กลับมาตอบคำถามว่าเอ้ยแล้วสรุปราคาน้ำมันเนี่ยมันลดลงเนี่ยมันดีหรือแย่สำหรับเศรษฐกิจช่วงนี้ต้องบอกว่า ไม่ได้มีผลมากนักต่อเศรษฐกิจช่วงไตรมาส3นี้ แต่น่าจะมีผลดีกับช่วงไตรมาส4เพราะว่าเงินเฟ้อมันขึ้นสูงๆจริงคือตุลาปี64คราวนี้ถ้าเกิดว่าน้ำมันลงเรื่อยๆจริงน้ำมันลงเรื่อยๆจริง มันก็จะไปออกดอกออกผลว่าให้เงินเฟ้อเดือนตุลาปีเนี้ย มันต่ำลงกว่าตุลาปีที่แล้วแล้วเผื่อว่า cycle มันจะเริ่มลง พอ cycle เริ่มลงเนี่ยไอความกังวลว่าเราจะต้องขึ้นดอกเบี้ย ให้มากกว่าเงินเฟ้อเนี่ย 1.4% อย่างตอนเนี้ยเงินเฟ้อสหรัฐ 8% เงินเฟ้อไทยเท่าไหร่ 7% กว่าเนี่ย ถ้าต้องขึ้นให้มากกว่าเงินเฟ้อ 1.4% เนี่ยโอ้โหดอกเบี้ยขึ้นกระจายเลยเพราะฉะนั้นไอ้ความกังวลตรงเนี้ยมันจะลดลงเราจะเห็นว่าราคาพวกโลหะเนี่ยลงมาแล้ว4เดือน แต่อาหารเนี่ยเพิ่งลง2เดือนน้ำมันก็เพิ่งลงได้เดือนเดียวเชื้อเพลิงเพิ่งลงได้เดือนเดียวเราก็ขอให้มันลงเรื่อยๆแต่คิดว่ามันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็น soft landing ได้ ไม่ต้องกังวลอะไรมากแต่คิดว่ามันก็ลง คราวนี้ทำไมถึงโอ้โหคุณเมธกว่าถ้าน้ำมันลงจริงกว่าจะไปเห็นผลไตรมาส4เนี่ยเพราะว่าอย่างนี้ อย่างถ้าเราตามข่าวก็จะเห็นว่าซาอุเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่านี่เขาก็เพิ่งขึ้นราคานะหมายความว่าน้ำมันใครที่ซื้อน้ำมันซาอุในโซนเอเชียผมก็จะว่าเขาจะขึ้นราคา คือไอราคาที่เราดูเนี่ยมันเป็นราคาเหมือนกับตลาด future แล้วเขาซื้อขายอะแต่ไอราคาซื้อขายจริงก็แบบนึงเพราะมันมีปัจจัยอื่นนึกออกไหม ประเทศที่ขายปริมาณที่รับซื้อได้เรื่องขนส่งเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างบางคนก็คือซื้อจากรัสเซียไม่ได้สมมติเราร่วมกับสหรัฐเราก็ไม่กล้าซื้อจากรัสเซีย เพราะว่าเดี๋ยวกลัวทะเลาะกับรัสเซียไอ้กลัวทะเลาะกับสหรัฐ เราก็คนส่วนใหญ่ก็สมมติไปแย่งซื้อซาอุมันก็มีนู่นมีนั่นมีนี่มีคิวมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จัดการกันก็แล้วคุณภาพอาจจะไม่เท่ากันก็ขึ้นราคานู่นนี่นั่นมีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็ยังต้องมาเจอระบบอีกนะพอเข้าประเทศก็ต้องมาเจอค่าการกลั่นจะลดไหมราคาน้ำมันแต่ค่าการกลั่นอาจจะไม่ลดงั้นกว่าน้ำมันในตลาดโลกที่เราเห็นว่ามันลงเนี่ยนะกว่ามันจะเอฟเฟกมาถึงบ้านเราอ่ะไม่ใช่ว่าตลาดโลกลงแล้วราคาปั๊มน้ำมันลงเลยนะ <laughs> ไม่ใช่นะกระบวนการนี้กินระยะเวลานะแต่ขอให้มันลงจริงเถอะ มันก็คือเป็น soft landing แค่นั้นเองแต่ว่ามันจะเบาใจช่วง Q4 ส่วนแย่ก่อนทองคำ ถามว่าโอเคเฮ้ยน้ำมันเราเข้าใจแล้วว่ะ นะโอเคก็คือถือว่า เป็นสัญญาณที่ ยังไม่ได้ถือว่าดีในไตรมาส3แต่คิดว่าน่าจะดีกับไตรมาส4แต่เราต้องดูยาวๆถูกไหมว่ามันลดลงต่อเนื่องไหม3เดือนเนี่ยมันลดลงต่อเนื่องไหมถ้าจริงก็ดี นะแต่ถ้าไม่จริงเนี่ย ก็ยังถือว่า Q4 อาจจะไม่ได้ดีมากอันนี้เหมือนเพิ่งเริ่มยังฟันธงไม่ได้แต่ว่าเศรษฐกิจอะ แค่แย่เร็วหรือแย่ช้าให้เราเข้าใจอย่างนี้นะแต่ยังแย่เหมือนเดิมก่อนสมมติฐานยังไม่เปลี่ยน สมมติฐานยังไม่เปลี่ยน คราวนี้ทองคำก่อนทองคำเนี่ยเราต้องพูดถึงว่ามันมีอยู่2บทบาทเนาะ บทบาทแรกเนี่ยเราตามข่าวเราก็จะเข้าใจอยู่แล้วว่าโอเคในฐานะที่ทองคำเป็นสกุลกลางของโลกเนี่ยแล้ว รัสเซียจีนอินเดียซาอุเนี่ยเขาไปจับมือกันแล้วก็พยายามจะทำเขาเรียกว่าระบบการเงินโลกใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งพา ดอลลาร์เนี่ยก็ส่งผลให้ ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยพยายามจะ ซื้อทองคำเข้ามา ในประเทศตัวเองเยอะขึ้นก็คืองี้ในฐานะที่ทุกประเทศต้องกระจายความเสี่ยงเนี่ยทุกประเทศก็คงพยายามจะซื้อทองคำมากขึ้นคือ เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยไอ้ระบบที่จีนรัสเซียซาอุอินเดียเขาร่วมมือกันเนี่ยมันจะ สำเร็จช้าหรือเร็วแต่ว่ามันกินเวลาอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราไปดูสถานการณ์เนี้ย อีกอันนึงเลยนะเอางี้ก่อนนะ dollar index เนี่ย new high <laughs> ถ้าเราดูกราฟรายเดือนในแข็งค่า new high นี่คือความเจ๋งของระบบของสหรัฐที่เขาออกแบบไว้นะ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยแม้ถึงเศรษฐกิจโลกชะลอตัวแต่การที่เราจะไม่ใช้ดอลลาร์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะว่าอย่างนี้พอราคาสินค้าโภคภัณฑ์ลงใช่ป่ะแต่ว่าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะ <laughs> คุณก็ ถ้าคุณใช้เงินไทยไปซื้ออ่ะมันก็คุณก็ต้องจ่ายราคาสูงอยู่ดีอ่ะ แล้วพอดอลลาร์เพิ่มขึ้นใช่ไหมมันก็ไปโจมตีประเทศอื่นที่ฐานะทางการเงินไม่ดีให้ล่มสลายไปอ่ะเหมือนตุรกีเหมือนศรีลังกาเหมือนอะไรพวกเนี้ย ล่มสลายไปคือ supply มันลดลงอ่ะคู่แข่งมันลดลงไอ้พวกรายเล็กๆอ่ะ หรือใครที่ยืนระยะไม่ได้เดี๋ยวก็ตายไปอย่างเช่นยุโรปอันเนี้ยเดี๋ยวยืนระยะไม่ได้ก็ตายไปสหรัฐมันก็ยัง อึดอ่ะการที่จะล้มสหรัฐไม่ใช่ง่ายอ่ะนี่คือความเจ๋งของเขาคือระบบที่เขาออกแบบไว้ดีนะ คือเหมือนเศรษฐกิจแย่แต่เราดูนะคราวนี้ความต้องการดอลลาร์ <laughs> peak ต้องถือว่าเป็นความเก่งของคนออกแบบระบบนะก็ต้องชื่นชมคือไม่ง่าย อ่ะเพราะงั้นไอ้ทองคำในบทบาทแรกเนี่ย เราดูข้อมูลจากที่ผมเคยให้ดูแล้วโอเคทุกประเทศก็คงทำประเทศไทยก็ทำเนาะก็สต็อกไป นั้นก็คงตรงนั้นไป ส่วนในอีกบทซึ่งบทบาทนั้นน่ะมันทำให้ทองคำยังมี demand อยู่เรื่อยๆและอันนี้เป็นเหตุที่ว่าทองคำลงแต่ทำไมมันแล้วมันถึงไม่ลงเป็นแนวโน้มแบบ ไม่ลงเป็นแนวโน้มขาลงเหมือนกับสินทรัพย์อื่นหรือว่าเหมือนกับสินค้าโภคภัณฑ์อื่นคือลงแล้วก็ยังเป็น pattern sideway เพราะยังมีตรงนี้ค้ำแต่ในอีกบทบาทนึงอะทองคำในฐานะที่เขามีหน้าที่ปกป้อง ปกป้องเงินสมมุติว่าเราอยู่ในประเทศไทยเราใช้เงินบาทถ้าเงินบาทเนี่ยหมดความน่าเชื่อถือคุมเงินเฟ้อไม่ได้จนกระทั่งเงินบาทไทยหมดความน่าเชื่อถือเนี่ยทองคำอ่ะมันจะมาช่วยป้องกันประเทศนั้น คราวนี้เรามาดูว่าตอนนี้อย่างถ้าเรา ดูเราจะเห็นว่าตอนนี้36 บาทต่อก็แข็งค่า new high เหมือนกันนะ ต่อ1 US ดอลลาร์ แล้วเราพอเราไปดูราคาทองคำเราก็เลยเห็นว่าโอ้โหทองคำเนี่ย เมื่อกี้เราดูกราฟถ้าเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็ sideway นะ แต่พอเรามาดูกราฟทองคำอ่ะเป็นเงินบาทมัน sideway แต่มัน sideway แบบ sideway up นะคือ pattern มันยังดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่าในรูปแบบถ้าเราดูทองคำเป็นดอลลาร์เราเข้าใจว่ากราฟอ่ะมันก็ลงมาชนแนวรับสำคัญแต่พอเงินบาทมันอ่อนค่าแล้วเราซื้อทองคำเป็นเงินบาทอ่ะมันเหมือนกับว่า มันก็ hedging ไปอ่ะเห็นไหมมันก็เลยลงน้อยกว่าคือจริงๆเราก็รอนะรอทองคำต่ำกว่า 30,000 ที่เราคุยกันว่าเราก็อยากจะซื้อ เพิ่มขึ้นอ่ะตอนนี้ก็ใช้วิธีการอย่างเงี้ยขายไปสลับซื้อไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ trading ไปแล้วได้กำไรจากส่วนอื่นก็มาทยอยสะสมเหมือนซื้อประกันอะไรอย่างเงี้ยก็ทำ pattern นี้ งั้นทองคำในบทบาทที่2ที่ เราใช้ป้องกัน สกุลเงินของประเทศนั้นๆหรือว่าเงินบาทไทยอะไรเงี้ย มันก็น่าจะ คือมันอาจจะลงไม่เยอะแบบที่บอกถ้าเงินบาทไทยอ่อนค่าเพราะว่าตอนนี้เงินบาทไทยต้องลุ้นท่องเที่ยวให้ท่องเที่ยวฟื้นถ้าท่องเที่ยวฟื้นไม่ได้ตามเป้าเงินบาทก็อาจจะอ่อนต่อเนื่องเพราะตอนนี้ อย่างวันศุกร์ที่แล้วเราดูตัวเลขขาดดุลการค้า คือถ้าส่งออกเราขาดดุลการค้าอยู่แล้วแต่ถ้าดุลบัญชีเดินสะพัดคือรวมท่องเที่ยวดุลบริการอื่นด้วยเนี่ยไทยก็ยังขาดทุนอยู่ ถ้าขาดดุลตรงเนี้ยสุดท้ายแล้วเงินบาทจะอ่อนค่าว่างั้นทองคำมันก็เหมือนกับ hedging เงินบาทอันนี้ออกไหม มันก็จะ balance กันไปอย่างเงี้ยนะครับ ทองคำก็จะเป็นเหมือนกับตัวเตือนดีกว่านะถ้ามันเกิดวิกฤตในค่าเงินของประเทศใดประเทศหนึ่งอ่ะทองคำก็จะเป็นทำหน้าที่ประกันก็คือ hedging ตรงนั้นเลย นะครับอ่ะก็ให้เราเข้าใจนะ อ่ะคราวนี้ขออนุญาตขายของช่วงท้ายสักหนึ่งเหมือนเดิม ถ้าใครสนใจจะซื้อทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงนะ efinGold นะครับก็ ซื้อขายทองคำ24 ชั่วโมงซื้อขายขั้นต่ำ 0.01 บาททองคำและราคาซื้อขายเนี่ยถูกกว่าสมาคมทองคำเพราะว่าราคาซื้อขายเนี่ยต่างกันนะหลาย19 บาทอะไม่ใช่ต่างกัน100เหมือนสมาคมทยอยซื้อทยอยขายแล้วก็ไม่คือไงแนะนำว่า ซื้อใน concept ของประกันนะ ได้กำไร 5% ของพอร์ต 10% ของพอร์ตหรืออะไรเงี้ยก็ทำหน้าที่แบบนั้นแล้วก็อย่าซื้อทีเดียวอย่าซื้อไม้เดียวทยอยซื้อทยอยขาย ทีละเล็กทีละน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ comment มากถ้าใครมีคำถามก็ เม้นต์มาแล้วกันนะอันไหนที่ผมตอบได้ก็ทยอยตอบให้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าโควิดเหมือนกับจะกลับมาอีกรอบนึง นะยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยครับ ลาก่อนครับสวัสดีครับ